สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคน มื้อนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดเด้อพี่น้อง มาหาเห็ดนำบ่าวแพนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อเห็ดแล้วพี่น้อง แต่ว่าปะสิหาส่องตื่ม เพราะว่าแถวก็เอาแน่แล้วพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง เห็ดปวก เอาแถวๆ นี้แหละพี่น้อง บริเวณนี้ ไปเบิ่งบ่าวแพนพี่น้อง เพิ่นเห็นเห็ดบ่ว่าจังใด มีเอ็มซิมอยู่ บ่าวแพนเห็นเห็ดบ่ บ่าวแพน หึ ซอกอยู่ ซอกอยู่เด้อพี่น้อง โอ้โห เห็นบ่พี่น้อง สีเขียวๆ งุมๆ อยู่ในพุ้น ซอกหาเห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวก เห็ดปวกเด้อพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้อง สี่ห้าดอกเด้อพี่น้อง เห็นบ่นี่ ได้บักม่วงพร้อม ได้เห็ดปวกพร้อมพี่น้อง โอ้ย เปียกไป เห็ดปวก เห็ดปวกตาบ เห็ดปวกดอกใหญ่ก้านใหญ่พี่น้อง อันนี้มาก็แบบมาส่องเบิ่งซื่อๆ เด้อจ้ะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิได้บ่หรือบ่ได้ ก็เลยมาส่องกับบ่าวแพน ทีแรกว่าสิพากันเมือได้พี่น้องเอ้ย พากันเมือโลด เห็นเห็ดพี่น้อง เห็นดอก เห็นดอกนี่ดอกแรกพี่น้อง แล้วก็มาเห็นจุนี่ จุนี่ จุนี่พี่น้อง เพิ่นเข้าไปเอาในในแล้วพี่น้อง อยู่โป่งอยู่ฮูพี่น้อง บ่าวแพนไปเอา อันนี้คือเห็นเอาเนี่ยเลยเด้อจ้ะพี่น้อง เว้าดังหลายเขาสิมาเอานำพี่น้อง ปากดังหลายเพิ่นสิมาเอานำ เสียงคนหาก็มีคนมาเข้าป่าพี่น้อง ได้ยินเสียงคนมิวมิว แต่ว่าเฮาก็เห็นส่วนใดส่วนหนึ่งเฮาเอาแล้วพี่น้อง ยังซอกอยู่ บ่าวแพนยังซอกอยู่ว่าสิเห็นบ่พี่น้อง สิได้บ่ หาก็ได้หกเจ็ดดอกพี่น้องเอ้ย แถวๆ บริเวณแถวๆ นี้หาก็ได้หกเจ็ดดอกพี่น้อง ให้บ่าวแพนซอกเบิ่งอีกอยู่พี่น้อง จักสิได้บ่ หรือสิเห็นหรือว่ามันออกหมดส่ำนี้ ตอนเอานะสาวนุกก็บ่ได้ถ่ายพี่น้อง อยากให้เห็นหลายๆ ก่อนว่าซั่นนะ อยากให้พี่น้องเห็นว่าซั่น ก็เลยแบบว่าเอาก่อน เลยบ่ได้ถ่าย สิมาถ่ายนำหลังวันนี้ มาเบิ่งบ่าวแพนหาพี่น้อง มาซอกหา บ่ได้บ่าวแพนหมานอยู่บ่ บ่าวแพน บ่าวแพนเพิ่นออกมาเด้อพี่น้อง เพิ่นซอกหา
สบายดีพี่น้อง มาหาเห็ดพี่น้องมื้อนี้
มันออกตามนี่แหละพี่น้อง ตาม
บ่ได้พ้อกันหลายวันนะพี่น้อง บ่ได้พ้อกันประมาณ 4-5 วันนะพี่น้อง
เป็นทิตย์แล้วบ่าวแพนจะว่า
บ่าวแพนก็ได้เข้าป่าไปหาของป่าพี่น้องมาขาย แต่ว่ามันก็เป็นงานหนักแน่ การจะถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกัน มันก็บ่เหมาะสม ก็เลยไปถ่าย ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายเด้อ มื้อนี้ก็ แต่ตอนนี้มามื้อนี้ก็ บ่าวแพนก็สิเริ่มทำคลิปไปเรื่อยพี่น้อง ให้พี่น้อง FC กันทุกคนได้เห็น ที่ว่า FC เว้าว่า แบบว่า รวยแล้วมีเงินมีคำบ่เฮ็ดเนาะช่อง มันบ่แม่นนั้นพี่น้อง อีกอย่างมันเป็นงานด่วนของบ่าวแพน อีกอย่างครับ บ่าวแพนก็มีเหตุผลเนาะ แต่ว่าเรื่องลืมพี่ลืมน้อง พวกป้าลุงก็ยังบ่ลืมเด้อพี่น้องเด้อ ยังอยู่ในใจเสมอละ บ่ว่าจะเป็นป้าอ้น ลุงกันนา พ่อแม่เฒ่าน้อย พ่อหวัน น้องนัท บ่าวกุ้ง บ่าวลาว น้องอานนท์ สาวนางใหญ่ สาวผู้ไทย และก็อ้นหมาหลอกหาไส้พี่น้อง ก็ยังอยู่ในใจเสมอละ
ออกมาเห็นแล้วบ่เห็ดหั่น
ยังบ่เคยลืมนะพี่น้องเด้อ
เว้าหลาย อันนี้คือสวนเพิ่นเด้อพี่น้องนี่ อันนี้ก็คือฮอยเพิ่นมาตัดไม้อยู่สวนนี่แหละพี่น้อง นี่ตัดไม้สวนเฮาเองเนาะพี่น้อง มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ซอกจบดีเด้อบ่าวแพน ยังสิเห็นอยู่บ่เห็ดนะ ตัวนี้ก็เข้าป่าอยู่ในป่าอยู่ดงพี่น้อง อยู่ดงอยู่สวนนี่ จะมีต้นหมากหมอกหมากม่วงเด้อพี่น้องเด้อ ต้นหมากม่วง สาวนุ๊กก็มาซอกเบิ่งเห็ดเนาะ ทำอิดก็บ่เห็นเห็ดดอกพี่น้อง เห็นหมากม่วงก็เก็บหมากม่วง ก็เลยออกมาก็พากันเห็นเห็ดพี่น้อง พอได้ปิ้งแจ่วอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาก็สิซอกหา ไปเลาะอ้อมแอ้มนำหมู่นี้เนาะพี่น้อง เพราะว่ามันสิบ่อยู่บ่อนเดียวกันเนาะ เห็ดปวกดอกใหญ่ๆนะ มันสิกระจายกันอยู่เนาะพี่น้อง เพิ่นสิบ่อยู่บ่อนเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยสิมาซอกหากับบ่าวแพน เผื่อมันเคยออกพี่น้อง สิมาซอกหา บางเทื่อมันลามไปนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็แบบนี่ทางขึ้นมาพี่น้อง เป็นทางขึ้นมา แล้วก็ว่าบ่งเห็ด บ่งเห็ดกะอยู่แถวใกล้ๆทางขึ้นมาเนี่ยพี่น้อง อันนี้ ขึ้นมาก็จะเป็นเดิ่นมาพอไปตัดไม้ อยู่ที่สวนเพิ่นละพี่น้อง คอยพากันซอกหากับบ่าวแพนเนาะพี่น้อง ว่าสิพ้ออีกบ่ สิเห็นอีกบ่ สิโชคอีกบ่ สิหมานอยู่บ่พี่น้อง เบิ่งไปนำกันเด้อจ้า น้องเอฟซีที่น่ารักทุกท่าน ทุกคนเด้อพี่น้อง ก็สืบหาพี่น้อง ซอกหา สิเห็นอยู่บ่ สิเห็นอยู่บ่ บ่าวแพน สิพ้ออยู่บ่ อันนี้ก็บริเวณเนาะ เลาะหาพี่น้อง เทื่อมันออก ซอกมันเคยออกนะพี่น้อง แต่ละปีเคยออก เคยมาหา แต่ว่าบ่ทันกับเจ้า เพราะว่าเขาเจ้ามาหากลางคืน ไต่โคมหาพี่น้อง เฮาผัดมากลางเว็นซี้หั้นนะ พ้ออยู่บ่ บ่าวแพน บริเวณรอบๆ นะพี่น้อง อันนี้ก็คือต้นไม้เพิ่นตัดลงทับมันแล้ว มันก็สิออกทางในพี่น้อง เฮ้ย ออกทางใน แพทย์เจ้ามา ฮะ เจ้าเข้าไปซอกเบิ่งทางในพี่แพน บ่าวแพนก็ชวนเมือล่ะพี่น้อง พี่ เจ้าบ่เข้าไปซอกเบิ่งทางในพี่ เบื้องพี่ ฮะ วินหัวแล้วบ่ บ่ไหวบ่ บ่ไหวก็กลับแล้ว เอ้า ก็เห็นกับเจ้าลงเฟซว่าเห็ดปวกออกพี่น้อง กินข้าวก็เลยว่า โอ้ย ไปบ่แพนไปว่ะ ไปส่องเบิ่งเห็ดอยู่สวนเฮามันเคยออกว่าซั่นนะ มาก็ออกอีหลีพี่น้อง ออกอีหลี แต่บ่หลายพี่น้องเอ้ย พอได้ปิ้งแจ่วอยู่ เจ็ดดอกปะ บ่าวแพนเพิ่นก็วินหัวแล้วเพิ่นชวนเมือแล้วพี่น้อง ไปเมือได้บัดนี้ ซอกหาซองพี่น้อง
พาสาวนุ๊กเมือก่อนพี่น้อง วินหัวไว้พี่น้องเอ้ย ไข้ยังบ่เซาครับ
สิรอดจะบ่พี่น้อง ผู้พามากะ ไป
เห็นเขาเห็ดปวกลงก็เลยอยากมาพี่น้องเอ้ย
ไข้บ่อยู่สมไข้เนาะเจ้า เออ บุป่าบุดงพี่น้อง เข้าป่าเข้าดง
เพิ่งบ่มีเนาะ
อยู่หน้าพู้นแหล้วมันออก
ไปเอาหน้าไหมครับ ไป ไป
ไป ไปเบิ่งอยู่หน้า
เดี๋ยวแม่
มันกำลังออกพี่น้อง ออกบ่หลาย มันหยังอันนี้
เห็ดซีนพี่น้อง อันนี้คือเห็ดซีนเด้อพี่น้องเด้อ เอาเมือปิ้ง
เห็ดเพิ่นมันออกตามฮากไม้ขอนไม้
เห็ดซีน
ไป
ไปพี่น้อง ไปดูกัน
นี่กะกะต่ากะย่างเห็ดเนาะ ไปพี่น้อง ออกเมือนำกัน อันนี้คือทางออกเมือนะจ๊ะพี่น้อง
ได้ออกหลายปีแล้วเห็ดนี่ ตั้งแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่ เดี๋ยวสิออก
เห็ดเผิ้งอยู่เลย
โอ้ แซ่บเลย เครื่องหวานเลยเนี่ย ตามเลย เข้ามาหาไปแทนว่า
เย็นแท้ๆ พี่น้องเอ้ย แถวนี้
จะจับให้เราดู
เนาะ
ขอจะเลาะเบิ่งตามนี้ก่อน
บ่าวแพนเลาะซอกหาเบิ่ง เพิ่นว่าเพิ่นสิซอกเห็ดเผิ้งนะพี่น้อง สิมีบ่ สิได้บ่ เพิ่นว่ามันเคยออก เพิ่นว่า
เหนื่อยไหมคนดี มีพี่เป็นแฟน
ขนาดเป็นวินนะพี่น้องยังมีอารมณ์ฮ้องเพลง เบิ่งเพิ่นบุเข้าไปพี่น้อง บ่มี โอ้ย คันมันออกบ่ทันกับเจ้าดอก ข้อยว่า แปนเออเตอร์ ดำคือลือก็เฮ็ดได้เนาะพี่น้อง เพื่อตัวเองมาหาเสริมหมอไปกินลอยโคกละ ปะ อ้อ
กินไปนะ สองมือคนจนจะทนเพื่อเจ้า เพื่อความฮักสองเรา พี่ขอเอาหัวใจเดิมพัน พอแล้วพี่น้อง พอหอมปากหอมคอพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง ดงก็แถวๆ ใกล้ๆ บ่เฮามาเอาปลาเนาะพี่น้อง เด้ บางน้องเฮามากวาดปลา แล้วก็สถานที่ว่าเฮากินปลาเนาะพี่น้อง สวนหม่องเดียวที่ว่าเฮามากินปลามื้อนั้นเนาะพี่น้องเนาะ น้องจะเคยเห็นเด้ หนองที่เฮาเคยงมเอาปลาคอกั้งนะจ๊ะพี่น้อง ปลาเย็นขนาด ร่มรื่นดีขนาดเลยพี่น้องอยู่นี่ ไปตายอย่ามาปูสาดนอน เย็นเนาะ ก็จะมีแฮง เออ ลมพัดเย็นดีแท้ บ่ฮ้อนอีก ใต้ฮ่มไม้พี่น้อง เย็นคักขนาด
บรรยากาศสดใสพี่น้องเอ้ย
บ่าวแพน เฮ็ดเพียง
อิหยังอะนะ ใช่ เลนบ่
บ่แม่นติ
เลนอยู่ เลนบ่
กับแก้หาติ
ทางหนูนะ เอาพี่น้อง ก่อนอื่นก็สิลาพี่น้องก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนนะพี่น้องเด้อ ที่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ช่องบ่าวแพนคนขยัน บ่าวแพนสาวนุ๊กพี่น้อง แล้วก็คันบ่มี FC ให้กำลังใจก็บ่าวแพนสาวนุ๊กก็สิบ่มีวันนี้เนาะพี่น้อง
แม่น
ที่ว่าบ่าวแพนมีเงินมีคำแล้วบ่อยากเฮ็ดคลิปก็มันบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้บ่าวแพนก็มีเหตุผล ก็บ่าวแพนสิมีทุกมื้อนี้ก็ย้อน FC ย้อนคลิปนี่แหละพี่น้อง เอาพี่น้องก็ลาไปก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ ช่องบ่าวสันลาวใต้ บ่าวไลพาม่วน แม่จี๊ดพ่อแอพี่น้อง อ้นมหาไซ บ๊ายบายพี่น้อง พ้อกันในคลิปหน้าเด้อจ้า